แอปและเครื่องมือที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ทำอาชีพขายเสื้อผ้านะครับ
ครับ
หลังจากที่คุณถ่ายภาพเสื้อผ้าหรือ Product ของคุณออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่ะ
สีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าสีเพี้ยน
อืม
ส่งของไปถึงมือคุณคนลูกค้าแล้วเนี่ย สีมันไม่ตรงกับรูปที่เขาเห็น หรือรูปสีไม่ตรงกับ
เออ
Product จริง
เออ
จะเกิดปัญหาในการค้าขายทันที
อ่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นแอปที่สำคัญที่สุดก็คือสำหรับภาพนิ่งนะครับ คือตัวแรกคือ Adobe Lightroom
อืม
นี่คือซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ปรับแสงและสีของภาพนิ่ง
อืม
ที่ดีที่สุดในโลกละ อันดับแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม
สีที่เรามองเห็นมันคือแสง
เออ
แสงคือ อาร์ จี บี อาร์จี
อืม
บี ก็คือแม่สีของแสงเนี่ยมีแค่สามสีเท่านั้น
ครับ
แดงเขียวน้ำเงิน
เออ
สามสีนี้จะถูกรวมออกมาเป็นแสงทุกแสงเป็นสีทุกสีในโลกนี้
อืม
สิบหก ล้านสีนี่เกิดจากสามสีนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหขี้โกงจริงเลย
ใช่ฮะ เสร็จแล้วอีกอันนึงที่ต้องเข้าใจก็คือเรื่องของ Channel Channel ใน
อ่ะ
Color Balance นะครับ ใน Color Balance เนี่ยเขาจะแบ่งโทนสีที่ไล่จากกันไปหากันนะครับ อย่างเช่นแดงไปหาม่วง
อืม
ก็คือ Red ไป
โอ้
Magenta น้ำเงินมาหาเหลืองนะฮะแล้วก็เขียวไปหาน้ำตาล
อืม
ถ้าเราถ่ายรูปออกมา
อืม
ตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันแดงเกินความเป็นจริง
เออ
เราจะลดสีแดงลง เราต้องดึงแถบตัวไหน
อ๋อเหมือนมันถอยค่าสีกลับมา
อ่าเราจะถอยค่าสีกลับมาให้มันแดงเลื่อน้อยลงให้เท่ากับสิ่งที่ตาเราเห็นเนี่ย
อืม
มันจะต้องสไลด์ตัวไหน เพราะถ้าสไลด์ผิดนะครับ สีจะเพี้ยนไปเลย แล้วคุณก็จะไม่สามารถกลับมาที่เก่าได้
ปลอปลอกรุณาเอ่อทำการปรับแต่งบนจอที่สีไม่เพี้ยนด้วย
ใช่ นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรูปที่ได้ไปถึงลูกค้าก็อีกเรื่องหนึ่งอีก
เออ
นะฮะ ก็งงอีกนะครับ อันนี้สำหรับภาพนิ่ง หลักการเดียวกันของสี ถ้าคุณใช้งานเป็นวิดีโอ ค
อืม
ุณถ่ายเป็นแฟชั่นวิดีโอ มีนายแบบใส่เสื้อผ้ามา วิดีโอก็ต้องปรับสีถูกต้องเหมือนกัน
ถูกต้องแล้ว
แอปที่จะใช้กับวิดีโอก็คือแอปตัวต่อไปครับ ชื่อแอปว่า Video Grade
Video grade อือหื
อ่า Video Grade ตัวนี้ก็มีเครื่องมือที่ละเอียดระดับเดียวกันกับ
อ
Adobe Lightroom เลยนะครับ สามารถปรับแสงสีได้นะครับ ซึ่งพอเป็นวิดีโอเนี่ย เราจะมีเรื่องของส่วนที่เป็นส่วนสว่างกับส่วนที่เป็นสี
เออ
อ่า เป็นเรื่องของ lighting นะครับ เป็นเรื่องของโทน lighting กับเรื่องของโซนสี ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็แบ่งเป็นขั้นตอนเยอะครับ แบ่งเป็น shadow เป็น mid tone เป็น highlight แล้วก็เป็น ambient อีก
อือหือ
นะฮะ จุดเด่นของแอปพวกนี้คือคุณสามารถเปลี่ยนเฉพาะสีใดสีหนึ่งโดยที่สีอื่นๆมันไม่เปลี่ยนตาม
โอ้
เขาเรียกว่า select หรือว่า picker ได้เลย
นี่
เลือกแล้วก็เปลี่ยนสีนั้นได้เลย
หัดใช้ Adobe Lightroom กับไอตัวนี้นะฮะ
สองตัวนี้
เสร็จแล้วครับ ลืมไปเลยว่าต้องขายเสื้อผ้า ไปเป็นคนตัดต่อแทน
โอ้ได้อาชีพใหม่เลยเป็น colorist นะครับ แถมอีกตัวหนึ่งแม่ค้าทุกคนต้องใช้แอปตัวนี้ครับชื่อ้ว่า
โอ
QuickClip Plus อ่าตัวนี้เป็น multiple clipboard
ฮะ อันนี้คือเขามี template ไว้ให้ว่าเราจะทำข้อความอะไร
ไอตัวเนี้ยไอ QuickClip Plus เนี่ยมันคือ clipboard
อืม แบบหลาย
ที่เก็บเอาไว้เป็น
ๆอัน
multi clipboard คุณต้องใช้รูปกี่รูปคุณก็แปะไว้ในนี้ คุณต้องใช้ข้อความกี่ข้อความคุณก็แปะไว้ในนี้ แล้วเวลาคุณจะเลือกใช้ไหน คุณก็เลือกอันนี้แล้วก็กด send ไป
เออ
มันทำให้เราทำทำงานที่ต้องใช้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยทำได้ง่ายมาก
โอ้
เหมาะสำหรับแม่ค้าทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนขายอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
เอาก็ อะไรก็ตามที่คุณต้องดีลกับลูกค้าครับ แล้วต้องตอบตอบปัญหาลูกค้าเยอะๆอะ
เอาแอปนี้ไปเลย